Zentry ทุ่มทุนเข้าซื้อ Maxion ผลักดันสู่ผู้นำเกมบล็อกเชนระดับโลก โดยประกาศความร่วมมือกันภายใต้คอนเซปต์ Zentry X Maxion The New Era of Blockchain Gaming มีเป้าหมายที่จะเสริมสร้างประสบการณ์ของผู้เล่น ยกระดับการมีส่วนร่วมของผู้เล่น เพิ่มการสร้างรายได้จากเกม และปรับปรุงการออกแบบเกมผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชน ผลักดัน Maxion ให้เป็นหนึ่งในผู้พัฒนา และให้บริการเกม เว็บ ทรี ที่ใหญ่ที่สุดในระดับโลกได้
ตัวบริษัท Zentry เองเนี่ยเป็นบริษัทบล็อกเชนเกี่ยวกับเกมนะครับระดับโลกที่มีการลงทุนมากกว่า ห้าพัน ล้านบาทนะครับซึ่งเรามองว่าถ้าเราสามารถที่จะดึงบริษัทที่เป็นอยู่ในประเทศไทยเนี่ยสามารถไประดับโลกได้เนี่ยผมว่ามันจะดีต่อศักยภาพวงการเกมมากๆนะ
เราต้องการเป็นเบอร์หนึ่งใน Southeast Asia ครับแล้วก็ใน global เหมือนกัน เราคิดว่าหลังจากนี้ไปเราจะได้เร่ง speed กว่าเดิมขึ้นได้หลายเท่ามากๆ จากเดิมเราคิดว่าแบบอย่างที่แจ้งไปอย่าง สี่ ปีอย่างเงี้ยเราคิดว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้ประมาณภายใน สอง ปี เราเข้าใจผู้เล่นว่าเขาต้องการอะไรในทุกๆกลุ่มครับเราเลยเป็นข้อแตกต่างและจุดแข็งของ Maxion ที่มีในตลาดในประเทศไทยตอนนี้